ซันนี่เผยชีวิตอีกมุมของพระเอกมาดเซอร์สุดฮาที่ไม่ตลกเลย ซันนี่เผยชีวิตอีกมุมของพระเอกมาดเซอร์สุดฮาที่ไม่ตลกเลย กลายเป็นพระเอกร้อยล้าน พระเอกลูกครึ่งไทยสิงคโปร์ฝรั่งเศส หลายคนอาจไม่รู้ว่า กว่าจะถึงวันนี้ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ จากบ้านล้มละลายไม่เหลือเงิน ซันนี่สุวรรณเมธานนท์พระเอกสายติสต์ก่อนเข้าวงการเคยเล่นดนตรีตามผับหารายได้ หาเงินเรียนตั้งแต่สมัยเรียน เข้าวงการ 14-15 ปี จากเล่นโฆษณาถ่าย MV จนมาเล่นหนังแจ้งเกิดจากหนังเพื่อนสนิท มาเปิดชีวิตในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าไม่เคยฝันจะเป็นนักแสดงมาก่อน ไม่ชอบเรียนหนังสือแต่เรียนเพราะหน้าที่ ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเราอยากทำอะไร รู้อย่างเดียวว่าเราต้องเป็นคนดี ซันนี่ยังเล่าชีวิตครั้งบ้านเกิดมรสุมล้มละลายว่า การทำธุรกิจก็จะมีคนที่เอาเปรียบหักหลังเรา ครอบครัวเราก็โดน ตอนนั้นเรียนม.5 หรือม.6 เรารู้แค่ว่าเราไม่มีเงิน กลับจากโรงเรียนบ้านมืดทั้งบ้าน แม่บอกไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ ต้องออกจากบ้านเดิมไปเช่าบ้านอยู่ ย้ายบ้านบ่อยมาก ทุกคนในบ้านต้องช่วยกันทำงาน พี่ชายพี่สาวรับภาระหนัก ที่ผมเรียนเข้ามหาวิทยาลัยบางทีลงได้ไม่กี่ตัวเรียนไปแล้วเกือบครึ่งเทอม ไม่มีเงินจ่าย พ่อแม่ทุกคนต้องสู้หมด เรารับภาระน้อยสุดแล้ว ในบ้าน บังเอิญโชคดีเราไปหารายได้ เราไปอยู่ในวงเพื่อนเล่นดนตรี เราร้องคอรัส เล่นดนตรีหาเงินทำอยู่ 3 ปี จนเรียนจบ ได้เล่นหนังแล้วยังเล่นดนตรีอีกปี ตอนเข้าวงการครูง้อเห็นเราจากโฆษณา ติดต่อมาเรากลัวเขาหลอกลวงบอกไม่ไป จนเขาโทรมาอีกรอบ ตอนนั้นอ้วนด้วย ก็ไม่คิดว่าจะมาเป็นพระเอก เขาบังคับให้ลดน้ำหนัก ไม่งั้นเปิดกล้องไม่ได้ เขาจ้างคนมาลดน้ำหนักให้ จาก 80 เหลือ 64 โดยหนังส่วนใหญ่ที่เล่นก็จะออกมาจากตัวเราเองเกือบทั้งหมด ส่วนที่บอกว่าเป็นพระเอกโลกส่วนตัวสูง ติดแตก เช่นเวลาตอบคำถาม ซันนี่บอกว่า เวลาให้สัมภาษณ์ผมก็ตอบตามจริง ไม่ได้แกล้งตอบ ผมก็เป็นแบบนี้ ซันนี่เผยชีวิตความรักว่าตอนนี้สถานะโสด ไม่ได้คุยกับใคร ผมดูแล take care ใครไม่เป็น ผมทำอะไรเองมาตลอด ทำอะไรมาคนเดียว ไม่ค่อยรู้สึกพึ่งพาใคร เป็นตั้งแต่บ้านล้มละลาย มันมีมุมมาจากตรงนั้น ก็โสดมาหลายปี 5-6 ปี ไม่มีสเปค อยู่ที่ชอบกันแล้วอยู่ด้วยกันได้ เมื่อถามว่าชอบผู้หญิงอายุมากกว่า ซันนี่บอกว่า ไม่จำกัดอายุ ระบุไม่ได้แบบไหน ต้องโดยรวมคุยแล้วใช่ ผมไม่คิดรักสนุกแต่ไม่ผูกพัน เพราะผมเป็นคนจริงจัง เราไม่อยากไปหลอกใคร ผู้หญิงที่จะเข้ามาขอแค่เป็นตัวเขาไม่ต้องมาเอาใจผม แค่เราชอบกัน ส่วนการมีครอบครัวไม่ใช่ความต้องการเราฝ่ายเดียว ต้องเจอคนที่มีความรู้สึกร่วมกันก่อนถึงจะไปจุดนั้นได้